เปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ทำได้ภายใน หนึ่ง นาที วิธีการจะเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราเข้าไปที่แอป YouTube ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวาของเรานะคะ แล้วก็เลือกที่ช่องของคุณ จากนั้นคลิกที่แก้ไขช่อง แล้วเราสังเกตตรงชื่อตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นชื่อปัจจุบันของเราอยู่ ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เรามาคลิกตรงรูปดินสอด้านข้างค่ะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นก็ลบชื่อเดิมออกนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการที่จะเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแก้วอยากสอน แล้วจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้ใช้ได้ไม่เกิน ห้าสิบ ตัวอักษรนะคะ ชื่อของเราจะใช้ไม่เกินนี้ อันนี้ก็คือมีใช้ไปแล้ว สิบสี่ ตัวอักษร ถ้าเพื่อนๆพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กดที่เครื่องหมายถูกด้านบนได้เลยค่ะ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อช่องของเรา ช่องของเราก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ นี่หน้าช่องของเราก็ได้เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้ว วิธีการนี้เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะคะ ทำง่ายมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ